สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูง
AP Family Fishing สนับสนุนโดย เหยื่อตกปลาลุงจง ไม่ต้องอ่อย ไปจัดได้เลย
สวัสดี อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ วันนี้เราเข้าหมายที่ฮอตที่สุดนะ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ณ เวลานี้นะ ทั้งฮอตคนเยอะมากนะครับ แล้วก็ที่ลงเบ็ดก็หายากนิดนึงนะครับ ก็ยังดีนะครับที่มีนานานักตกปลาที่เป็นเพื่อนกันนะ นะเขาขยับขยับขยับให้นะครับ ให้ลง ก็วันนี้น่าจะได้ลงสักสี่คันถึงหกคันนะครับ อ่ะวันนี้เราอยู่ที่หนองพญาพรหมนะครับ หนองพญาพรหมจังหวัดเชียงใหม่ อ้าว เหมือนเดิม วันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นลุงจงนะครับ เหยื่อตกปลาชาวไทยวินเทจนะครับ ชาวไทยวินเทจนะครับ อยู่ในค่ายของเหยื่อตกปลาลุงจงนะครับ วันนี้เรามาลุยหนองพญาพรหมกันนะครับ ก็หนองพญาพรหมก็น่าจะเป็นเขตอำเภอสันกำแพงอยู่นะครับ น่าจะยังไม่ไม่ออนหรือหรือเข้าเขตไม่ออนแล้วก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ข้อมูลไม่ไม่แน่ไม่แน่นอน โอเค เดี๋ยวไปดู ตอนนี้เราอ่าเมื่อเช้าอ่ะมาถึงตอนตีห้านะครับตีห้าก็เซตอุปกรณ์ละ ตอนนี้ลงเหยื่อไปแล้วนะครับ ลงเหยื่อไม้แรกไปละ ไปเราไปดูตำแหน่งที่เราลงเบ็ดครับ หาทางเข้าหน่อยอ่า ลงตรงนี้นะครับ สี่คัน อ่า ลงใกล้ๆกับน้าสมชายนะครับ ช่อง YouTube ชายสายล่า นี่ มากับน้าสมชายครับวันนี้ <laughs> โอเค แล้วก็มีนานาหลายคนเลยนะครับ เราลงตรงนี้ สี่คัน ก็ฝากนะนะช่วยลุ้นนะครับช่วยติดตามกันด้วยนะครับว่าอาการวันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้วันที่สองนะครับ อ่าหนองพญาพรหมเปิดวันนี้วันที่สองนะเมื่อวานเขาเปิดวันที่หนึ่งของ ที่หนึ่งมีนานะครับเป็นวันแรกของของการเปิดอ่างนะครับสำหรับปีนี้นะปีหกแปด ก็นานาที่เข้าเมื่อวานก็มีผลงานกันนะครับมีผลงานกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ปีนี้แปลกๆนะครับกลับมากินไม่ไกลนะครับ แต่ก็ก็ดีนะครับดีดีกว่ากินไกลลำบากหน่อย โอเคเดี๋ยวติดตามวันนี้กันว่าจะมีผลงานไหมนะครับแล้วก็อาการจะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยครับนะนะ ไปตกปลากัน
ถ้าถึงกินทำใจเลยนะ เช้าผมว่านั่นสาย
สายสายมามันห่างอะพี่
เมื่อวานสายสายมาเมื่อวานเนี่ยประมาณ
อืม
ถ้าสิบสิบโมงไปเงียบเลยนะกินจะกินบ่ายๆห่างห่างมากตัวสองตัว
เอาให้มันกดก่อนให้มันกดก่อนสักตัวก่อน
โอเค
<laughs>
สองไหมครับเรียบร้อยโอ้โห ลุ้นลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยของนายนะครับ ไปดูในแล้วแต่ฟิชชิ่งนะครับ นั่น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 น่ะ
กินได้เฮ้ยกินได้เฮ้ย กินได้เฮ้ย ยืดยืดยืดเรียบร้อยเป็นไง โอ้โหอย่างนี้ตั้งเยอะ อย่างนี้เยอะตั้งนานแล้วเกบอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะของตัวเองนะตัวนี้
โอ้มัน
ออกออกซ้ายครับออกซ้าย เหมือนยี่สกเลย เหมือน แต่มันไม่มันไม่โดดเนาะ
ข้ามแล้วนี่ เป็นไงครับโอ้โหวางปุ๊บ เยอะ
พี่สมมาบิดกล้องกันบิดแค่ตัวกล้องนะครับ
โอ้
คือกลับไปค่ะ บิดกับตัวกล้อง
โอเค
มีเบื้องหลังไหม
ฝาฟ้านะครับ
เบื้องหลังอะไร
เบื้องหลังการถ่ายทำ
เราไม่รอดนี่อันตรายมาก
นี่เหรอเบื้องหลัง
วัว
วางกันแล้ว
ไม่จะเป็นตากล้องไง
โอเค
นักถ่าย
โอ้
โอ้ถ้าไม่ออก
กินเบานะแต่ มีอาการนะหนักหนักเลยนะหนักเลยนะ
ต้องออกก่อนคิว
ครับพี่
ถ้าไม่ออกนี่บันเทิงเลยอ่ะ อ้าวเรียบร้อย
ได้ไหมได้ไหมโอเค
เอาเลยเล่นเลยครับทีนี้ เรียบร้อย นะไม่เป็นไรมานี่ บอลล่าครับบอลล่าบอลล่า มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยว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  ตัวนี้มันไม่พันตัวนี้ไม่พันเดี๋ยว มันพันพันแต่ตรงนี้อ่า อ่า นี่เลย
ครับ
รอด รอด โอเคเล่นเลยครับทีนี้ ตามสบายเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมุนหมุนหน้ากล้องลงไหมครับ
ลอยไปปะ
มาแล้วครับตัวแรก
อ่าสวยๆครับตัวนี้ โอ้ยแหกมันน้องพญาพรหม กล้องมีตั้งแต่
โอ้เขากินดีสองตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
ได้
เมื่อกี้ของเกียร์เยอะให้เสร็จเมื่อกี้นี้ เลยให้เกียร์ไปต่อ
มีพัดมี
โอ
ส
้
องตัวเลยอ่ะกดพร้อมกันเลยอ่ะ กดตัวที่สามของแก น่าไปสองตัวกดปุ๊บไหล โอ้โหคนมัน
มันอยู่ในโคตรหมานเลยกลับบ้านไป
ไอ้ไอ้ต้องไปแปรงฟันแล้วก็ <laughs> แปรงฟันต่อ
อันนี้อันนี้จับไปยัง
เยอะ
สามสามตัวเลยนะถ่ายเลย
ลืมเปิดลืมเปิด
ตัวแรกนะครับต้องใจเย็นกับมันหน่อยนะ
ตอนแรกวิ่งไปกดผิด
ดูนะครับผมกล้องผมก็กล้องผมนี่ถ่ายได้สามตัวเลยนะ
กล้องนะฮะคุ้มสุด
งูกำลังเยอะกันนี้
เป็นไรคุณช่วยเยอะ
เป็นไงเป็นไงสูตรเด็ดกูอะ ใส่เย็ดไปเลยครึ่งกิโลอะ <laughs> ไม่ตายวันนี้จะตายวันไหน
หมดเลย
ปั้นตีเลย
ไม่ไก่มันกินหมด
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบทุกคนรอช่วยอยู่ครับ
ปวดออกมาแล้วไม่ไงก็บันเทิงอะ ไม่มีคนเยอะนะใช่
โอ้ยถ้าอยู่คนเดียวนี่
ถ้าอยู่คนเดียวนี่
ลำบาก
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 งามอยู่
ประมาณนี้ โล่งแล้ว
โอ้มันอ่ะที่จะไก่
ตัวข้างบนเลย
ไก่ติดอยู่น้อยเดียว
เออ แต่ไก่มันตึงอย่างน้อยเดียวนะ ติดก็บัดนี้ ติดก็บัดติด
หลุมกินนะหลุมหลุมมันกินนะหลุมนายเอกอะนะ
ใช่ถ้าตีมาฝั่งนี้นะ
มันนี่ก็ได้มัน กระชัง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 
มาเข้าสวิง
กูไปแปรงฟันมาได้เลยเนี่ยถ้ากูไปอาบน้ำนี่
โอ้ย
บ้า
เรียบร้อยแล้วครับ
ผมครับ โอ้โหนวลจันทร์แหกหมานะครับ หนองพญาพรม แจ๋วแจ๋ว สวยสวย
เช้าของเขาบ่ายของเรา
เฮ้ย โอ้ต้องแสงด้วย สวยสวยสวยไปต่อครับไปต่อ กระตุกแล้วหายไหม โอ้มันไม่กดนะมันมันกระตุกนะแล้วหายไปเลย หมาอย่างวะเนี่ย เออได้วะ มันกินเมาเกิน ไปวะ ตึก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 มาหลายทีแล้ว
ปลานิล
เหมือนจำ ฮะ เออตะเพียน
เยอะเลยครับ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้วันนี้สองตัวสองยี่ห้อ ดูครับ มันน่าจะนอนกินเหยื่อนะ โอ้ไม่ กระดิกน้อยมากนะกิน เบาอ่ะ ดูท้องมันดิป่องเลย สวยๆตะเพียน หนองพญาพรม โอ้ไซโลนะครับ สวยๆ
มาแล้วพี่พี่คันกลาง กดแล้วกดแล้วอู้สวยคันนี้สวย นี่มันต้องกดอยู่อย่างนี้ปลา
โอ้ต่อเนื่องนะต่อเนื่องนะ โอ้ไปทางนี้
ผมว่าเอาที่ตักเอาไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ตัวน้อยไป ตัวน้อย ขอบคุณครับ
โอ้
อ๋อตะขอมันหลุดปาก ดึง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 ขาเลย
ปล่อยปล่อยลอกอะไรปล่อยปล่อย
ครับ ผมครับ โอ้ต่อเนื่องนะ ลงกระชังไป ตัวนี้เมื่อกี้ ตัวนี้ไซส์เล็กนะประมาณสัก สี่ขีด หนองพญาพรม
เอาพี่โอ๊ตกดแล้วยังสวยเลยอุ้ยตัวนี้ไปไหนจะไปไหน
พูดแล้วอยู่แล้วไปแล้วแปะไปแล้ว
เออสวยด้วย โอ้มันย้อนประตันเลย
ผมแปะไปปุ๊บแล้วเนาะยังมาอยู่เตื้อ
บอกไปเปลี่ยนเหยื่อมันก็มากินเนาะ
กินหลังตะกี้เลยนะครับเนาะ
ด้วยกันละ ไม่ทันไม่ทัน หมดเลยไปเปลี่ยนเหยื่อสองหลังนู้นนะครับ
อยู่ในรอบตรงนั้นน่ะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเที่ยงแล้วนะ ก็ช่วงเช้า มีอาการไปสี่ครั้งนะครับ ได้มาสามตัว ตัวสุดท้ายมัวแต่ไปเปลี่ยนเหยื่อสองคันที่เอาไปลงเอาไปลงอีกจุดหนึ่งนะครับก็เดินไปเปลี่ยนไกลนิดนึง เห็นอยู่นะครับมันดึงอ่ะแต่วิ่งวิ่งมาไม่ทันนะวิ่งมาเอาไม่ทัน
เขาน่าจะเปลี่ยนเหยื่อ
มันกินเบานะมันกินเบามันกินเร็วนะกินเร็วคายเร็วนะเราต้องเราต้องเฝ้าให้ดีอะ แล้วดูจากอาการช่วงเช้าวันนี้นะครับ ต้องตีแช่ประมาณสักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับอาจจะสองชั่วโมงเลยก็ได้กว่ามันจะกินนะ แต่มันมันกินทุกไม้นะครับกินทุกไม้ที่ตี ก็ตีไปสี่คันมันอาจจะกินสักคันหนึ่งครบสองชั่วโมงเนี่ยมันจะกินสักคันหนึ่ง แต่มันใช้เวลาในการกินมากนะครับ มัน ไม่ธรรมดาปลาตอนนี้ปลาไม่ทำไม่ธรรมดาครับ <coughs> กินเคี่ยวนิดนึงนะ แต่ก็ยังพอมีผลงานนะครับมีอาการอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ ก็ที่นั่งกันเนี่ยก็มีอาการกัน ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ช่วงเที่ยงเนี่ย เป็นของน้าสมชายนะครับน้าสมชายนี่ ดึงไปเป็นเกือบสิบครั้งแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับนะนะเดี๋ยว ก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวกินข้าวไปด้วยนะครับแล้วก็ลุ้นอาการปลาไปด้วย โอเคลุยกันต่อครับหนองพญาพรหม กดสวยกดสวย โอ้หายไปสี่ชั่วโมงครับ ทำไมย้อน โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เอ้า
ได้ไหม
ทำไมมันรอดไป
รอดรอดตัวนี้
เอ้า เขาไปไหนแล้วล่ะ เอ้าหลุด
หลุดไหม
หลุดไป
ไม่เป็นไรครับ เอาเอาสวิงขึ้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
สวิงมันขาด
โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่จัดนะครับ รอดสวิงไปแล้ว ตอนนี้สี่โมงสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ช่วงบ่ายเงียบนะครับเงียบ ก็มีอาการไปทีนึงนะครับแล้วนอกนั้นมันจะเป็นอาการแบบดึง กระตุกนิดๆอ่ะกระตุกเบาๆอ่ะมันมันไม่กดนะครับ แปลกๆ แต่ช่วงบ่ายเนี่ยเงียบมากนะ ก็แนะนำนะนะถ้าจะมาหนองพญาพรหมนะครับก็ อาจจะติดตีจุ๊บมาด้วยนะครับก็สลับสลับกันก็น่าจะมีอาการมีผลงาน น่าจะทั้งวันนะครับถ้าสลับตีจุ๊บกับหน้าดินนะ โอเคเดี๋ยวต่อ ไปต่อนะครับไม่ยังยังไม่เก็บนะยังยังไม่กลับ ก็ดูช่วงบ่ายเขามีผลงานอีกสักตัวสองตัวนะ ตอนเย็นๆนะปลาตะเพียนส่วนมากปลาปลาตะเพียนมันจะชอบเข้าตอนเย็นนะครับ ดูว่าที่นี่มันจะเข้าไหมตอนเย็นเพราะเราถมเหยื่อกองเหยื่อสุมเหยื่อไปแล้วนะ หวังว่ามันจะเข้านะครับช่วงเย็น เดี๋ยวติดตามกันต่อครับนะนะ
เอาจับกินเอา อย่าคายทิ้งมันจะได้ บอกไว้ อร่อย
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
กว่าจะมา
อืม
น้ำหนักมือนี่ได้เลย
โอ้ปลานิน
เฮ้ยปลานิลเว้ย
อ้าว
โอ
มาได้ไงวะน่ะ
้
เอาตะเพียนแรก
เออปลานิลว่ะ
โอ้เป็นไง
ปลานินปลานินปลานินใจเย็นใจเย็น โอ้ปลานินอ่างตาดิน
ปลานิลว่าว่ะคืนนี้น่าจะสนุกละ
โอ้ปลานินเข้าเลย
มันก็อยู่นี่แหละมันจะไปไหนมันก็มาอยู่นี่
ฝูงเนี่ยฝูงเนี่ย
ไอแอดจอมสองวันอ่ะ
เป็นไงสายปลานิลเป็นไง
นี่ไม่มีใครใช้เลย
โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้ โอ้ไซส์สวยเด้ โอ้ปิ้งกำลังหวาน
มันก็จอมตะเพียนมาแลกเขาแหละ
ไม่เอาอ่ะ ถ้านอนคนเดียวก็บอกกล้านอนคนเดียวเหมือนกัน
โอ้ดูปลา
ก็กลับกี่โมงอ่ะ
นี่ปลานิลหนองพญาพรหม โอ้โหใสสวย สวยสวย
เอาเร็วเอาเร็ว อุ้ยยาวยาวยาว สูงมันเนี่ย
ไม่ไม่น่า
ฮะ
พุ่นอ่ะกระดิ่งอยู่พุ่นอ่ะ
น่าจะตะเพียน
ฝั่งพุ่นอ่ะ
หรือปลานิลอีกตัว มุ่งเดียวกันนะ โอ้เข้าฝั่งเว้ย ตะเพียนน้อย
ปลายังอ่ะ
ปลาฉลาม
ปลานิ่นกะ โอ้แต่กระดิ่งไอ้เพิ่นไปไหนมุ้นน่ะ
นี่เขาขึ้น ครับเดี๋ยวไปต่อ
พุ่นอ่ะแปะด้วยพุ่นอ่ะ
น่าจะลายมัน
อ๋อฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อครับ
บ้าน
ฮะ
ไอ้เฟ่ที่จริงน่าจะได้ถ่ายไว้เครื่องผมเนาะ
ไม่เอา
จะได้ไว้เรียกเงินเยอะๆหน่อย
ตะเพียนนะกดสวยๆ
ได้เลย
ตอนเย็นนะครับก่อนกลับก่อนกลับตอนนี้หกโมงนะครับ กินช่วงเย็นนะตะเพียนตอนนี้ ต่ออีกนิดนึงต่ออีกนิดนึง โอเคตอนนี้แสงหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราถึงเวลารวบรวมผลงานแล้วนะ ก็วันนี้ที่หนองพญาพรหมนะครับ เปิดวันที่สองเดี๋ยวไปดูผลงานกัน ก็ มาเช้าเย็นกลับนะวันนี้ โอเคเดี๋ยวดูผลงานครับนะนะ นี่ครับคะปลาคะไซส์
โอ้อยู่วะ
ก็มีทั้ง นวลจันทร์ ตะเพียนนิลนะครับ สามยี่ห้อเลยนะมีได้วันนี้เราได้ห้าตัวนะครับ สนุกนะครับ หนองพญาพรหม นานะจะมาก็ลองสืบข่าวดูนะครับ ก็ก่อนแสงตะวันตกดินนะครับ เราก็ต้องลากันไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยเก็บแล้วครับเดี๋ยวปิดคลิปเสร็จแล้วก็ทยอยเก็บอุปกรณ์ละ โอเค สำหรับทริปหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเราน่าจะ ไปแคมปิ้งที่เขื่อนแม่กวงนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับจะไปแคมปิ้งที่เขื่อนแม่กวงหวังว่าเขื่อนแม่กวงอาทิตย์หน้าจะกลับมามีผลงานนะครับ โอเคฝากนะนะ ฝากนะนะช่วยติดตามกันด้วยนะครับ อี พี หน้า โอเคสำหรับวันนี้นะครับ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ด ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ